วันพุธที่ 3 เมษายน พ.ศ. 2567 เทศบาลเมืองสุพรรณบุรี นำโดย ดร.เอกพันธ์ อินใจเอื้อ นายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี นำคณะศึกษาดูงาน โครงการส่งเสริมสุขภาพและพัฒนาสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 กิจกรรมอบรมเชิงปฏิบัติการให้แก่สมาชิกชมรมสุขภาพและสิ่งแวดล้อมชุมชน โดยมีนายวิสิฐ ศรีสุพรรณ รองนายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี ดร.ศิริพร อินใจเอื้อ รองนายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี คณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล หัวหน้าส่วนราชการ สมาชิกชมรมสุขภาพและสิ่งแวดล้อมชุมชน และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมโครงการในครั้งนี้ โดยอบรมความรู้เกี่ยวกับหลักการออกกำลัง และประโยชน์ของการออกกำลังกาย ณ กองบิน 5 อ่าวมะนาว จังหวัดประจวบคีรีขันธ์